ทีเด็ดจานแชมป์ประจำวันอังคารที่ 18 มิถุนายน วันนี้จัดมาให้ 5 คู่นะครับสำหรับพี่ๆ FC ทุกท่าน วันนี้นะครับทีเด็ดจานแชมป์ที่ยกมาให้ 5 คู่จะไปในศึกของยูโร 2024 ที่กำลังเข้มข้นวันนี้จัดมาให้ 2 คู่ แล้วไปในศึกของไอร์แลนด์พรีเมียร์อีก 2 คู่ และลีกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาจบกันที่บราซิลซีรีส์บีอีก 1 คู่นะครับสำหรับ 5 คู่วันนี้นะครับจานจัดมาให้นะคัดมาให้เน้นๆเลยนะครับทั้งตัวเด็ดตัววีตัวทำเงินนะครับต้องบอกเลยนะว่าวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆ FC ทุกท่านเลยคัดมาฝากได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ และก่อนที่เราจะเข้าไปพูดคุยนะเดี๋ยวขออนุญาตฝากผลงานเมื่อคืนในกลุ่มของจานและทีมงานสักหน่อยต้องบอกเลยว่าผลประกอบการเมื่อคืนที่ผ่านมาพลาดไปนิดเดียวสำหรับตัวเน้น VIP นะครับและตัวอื่นนะครับจานยังแก้มือได้นะครับสำหรับชุดฟุตบอลเดี่ยวที่จานให้ไว้นะถือว่ายังทำกำไรกลับมาได้และชุดของการ3เสียได้เสียครึ่งเป็น1คู่ไม่งั้นนะรับรองแตกกระจายแต่ว่าเมื่อคืนผลประกอบการที่ผ่านมาต้องบอกได้เลยว่ายังเป็นบวกอยู่นะครับสำหรับพี่ๆในครอบครัวและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมครอบครัวของจานง่ายๆเลยเพียงพิมพ์แอดนำหน้าแล้วตามมาด้วย CSS 999 หรือจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวจานจะพาไปบวกกันยับๆเลยในครอบครัวและสำหรับวันนี้นะครับคู่แรกที่จานจัดมาให้นะในศึกของยูโร 2024 นะครับคู่แรกที่จานหยิบยกมาจะเป็นทางด้านของตุรกีเจอกับจอร์เจีย คู่นี้จะทำการแข่งขันเวลา 4:59 น.และเดี๋ยวเรามาดูผลงานทางด้านของตุรกีกันบ้าง 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้ 3 เกม เสมอเป็น 1 เกม และพ่ายแพ้เป็น 1 เกม และเกมล่าสุดนะครับแต่ว่าต้องย้อนกลับไปในปี 2023 ตุรกีนะครับเล่นในบ้านเอาชนะลัตเวียมาได้ที่ 4-0 อย่างสวยงาม และเดี๋ยวเรามาดูผลงานของทางด้านจอร์เจียกันบ้าง 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้ 2 เกม และพ่ายแพ้ไป 3 เกม ถือว่าไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังของทางด้านของจอร์เจียและเกมล่าสุดนะครับจอร์เจียเล่นนอกบ้านเอาชนะมอนเตเนโกรมาได้ที่3-1 และเดี๋ยวเรามาดูนะครับผล head to head ของทั้ง2ทีมกันสักหน่อยนะครับในการเจอกันมามีเพียงแค่ 4 ครั้งแต่ว่าครั้งล่าสุดนะครับต้องย้อนกลับไปในปี 2012 เป็นทางด้านของจอร์เจียนะครับเล่นในบ้านพ่ายให้กับตุรกีมาอย่างน่าเสียดายที่3-1และของทั้ง2ทีมนี้นะครับในการเจอกันมา4ครั้งต้องบอกว่าจอร์เจียทำได้ดีฝ่าเก็บชัยมาได้2เกมเสมอไป1เกมและพ่ายแพ้ไป1เกมและเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการนะครับ4เกมที่ผ่านมาจบสูงนะครับไปทั้งหมด2เกมแล้วก็จบต่ำไป2เกมมุมมองของจานนะสำหรับคุณนะจานอยากให้ไปมองบนรับรองสวยงามแน่นอนมาชมคาดการณ์ความพร้อมก่อนเกมกันสักหน่อยนะครับทางด้านของตุรกีนะครับในเกมนี้นะครับไม่มีตัวเจ็บก่อนประเดิมศึกนะครับยูโร 2024 อย่างแน่นอนนะครับจึงตัดเตรียมนะครับชุดใหญ่ลงสนามแน่นอนนำมาโดยนะครับอาเดกุเร่นะครับดาวรุ่งวัย 19 จากทางด้านของเรอัลมาดริดที่ฟอร์มร้อนแรงนะครับช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาเตรียมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเล่นในกลางรุกนะครับขณะที่เคเรมนะครับอันตุกุคูนะครับจากกาตาสลายนะครับจะเป็นตัวรุกประจำฝั่งซ้ายและปล่อยให้บาริสอัมเปอร์ยิปมานยืนเป็นหน้าเป้าและเดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ทางด้านของจอร์เจียกันบ้างนะครับเกมนี้นะครับจอร์เจียต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเลยครับว่าไม่มีใครเจ็บหนักอย่างแน่นอนแต่ว่าต้องรอเช็คความฟิตสัก2ตัวนะครับจะเป็นทางด้านของโซโลมอนคาวิสเวเลียและอีกหนึ่งตัวนะครับแข้งแนวรับตัวรุกอย่างโอทานคิดเวเซ่นะครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนการจัดทำนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับพร้อมกับวางกองหน้า 2 ตัวจะเป็นจอร์จมิคาลตาเซ่นะครับกองหน้าจากเม็ดและอีกหนึ่งตัวคาดว่าจะเป็นคิวิซ่าคาราสเตเลียนะครับดาวดังจากนาโปลีและเดี๋ยวเรามาดูราคาในค่ำคืนนี้กันสักหน่อยนะครับราคาในค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าตุรกีเปิดมาเป็นต่อแรกอยู่ที่ 0.5-1 และต่อ2นะครับอยู่ที่ 0.5 และสูงแรกอยู่ที่ 2-2.5 และสูง2นะครับอยู่ที่ 2.5 ต้องบอกเลยว่าสำหรับคู่นี้นะผมขออนุญาตเก็บทัศนะดีๆไว้ให้พี่ๆในครอบครัวของเรานะครับและพี่ๆท่านใดนะครับสนใจตามกันมาในครอบครัวได้เลยสำหรับฟุตบอลคู่นี้รับรองสนุกแน่นอนนะครับฟุตบอลที่ผมจัดมาให้พี่ๆ FC ทุกท่านจบไปแล้วสำหรับคู่แรกนะครับในศึกของยูโร 2024 เดี๋ยวเรามาต่อคู่ที่ 2 กันสักหน่อยนะครับทางด้านของโปรตุเกสเจอกับทางด้านของสาธารณรัฐเช็กนะครับคู่นี้ทำการแข่งขันเวลา 02:00 ตรงเดี๋ยวเรามาดูผลงาน 5 นัดทางด้านของโปรตุเกสกันบ้างนะครับผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้ 4 เกมและพ่ายแพ้ไป 1 เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในฟุตบอลกระชับมิตรนะต้องบอกว่าโปรตุเกสนะครับเล่นในบ้านเอาชนะไอร์แลนด์มาได้ที่3-0อย่างสวยงามและเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับนอกบ้านของทางด้านสาธารณรัฐเช็กกันบ้างนะครับ5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้ 2 เกมเสมอไป 2 เกมและพ่ายแพ้ไป 1 เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในศึกของฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับสาธารณรัฐเช็กนะครับเล่นนอกบ้านเอาชนะนอร์เวย์มาได้อย่างสวยงามที่2-1และเดี๋ยวเรามาดูนะครับผล head to head กันบ้างนะครับในการเจอกันมาทั้งหมด 4 ครั้งต้องบอกว่าโปรตุเกสทำได้ดีฝ่าเก็บชัยไปได้ทั้งหมด 4 เกมเลยนะครับและเกมล่าสุดที่ผ่านมาแต่ว่าต้องย้อนกลับไปในปี 2022 นะครับโปรตุเกสเล่นนอกบ้านเอาชนะเช็กมาได้ที่4-0ต้องบอกเลยว่าสวยงามจริงๆและผลประกอบการนะครับ4 เกมที่ผ่านมานะครับจบสูงไป 2 เกมจบต่ำไป 2 เกมมุมมองของจานคืนนี้นะครับไปสูงยังไงก็สวยงามกว่าเดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ความพร้อมก่อนเกมกันสักหน่อยนะครับทางด้านของโรเบโต มาร์ติเนสนะครับเตรียมตัวมาอย่างดีมากๆเลยนะครับหลังจากนะครับไม่มีแข้งหลักคนไหนนะครับมีอาการบาดเจ็บเลยและด้านการจัดทัพนะครับอาจจะมีการปรับเล็กน้อยจากแมตช์อุ่นเครื่องที่ผ่านมานะครับโดยการนะครับกลับมาใช้ระบบ 4-3-3 นะครับพร้อมกับใส่ชื่อนะครับของรูเบน ดิอาสทางด้านของแมนซิตี้ปอลินยาทางด้านของฟูแล่มและวิตินยาทางด้านของเปแชร์และอีกปีกตัวเก่งอย่างโบนันโดซินวานะครับและก็ค่ำคืนนี้นะครับมีลุ้นเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยส่วนหน้านะครับไม่ต้องกลัวนะครับน่าจะเป็นนะครับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับกัปตันทีมในวัย 39 ปีที่นัดล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาจัดไปคนเดียว 2 ประตูและเดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ความพร้อมก่อนเกมของทางด้านเช็คกันบ้างนะครับนี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เตรียมตัวมาดีมากๆเลยนะครับหลังจากฟาดชัยมา 5 นัดซ้อนด้านความพร้อมนะครับของอีวานฮาเช็คนะครับบอสใหญ่ขาดเพียงแค่มิคาลซาดิเล็กนะครับกองกลางวัย 25 ปีที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานและถอนตัวออกไปนะครับส่วนที่เหลือนะครับอยู่กันครบถ้วนนะครับเตรียมส่งทางยานคุสต้านะครับกับปาทิชิกนะครับ2-6 ตัวเก่งนะครับที่ซัดในนามทีมชาติไปทั้งหมด 21 ประตู รับหน้าที่ควงแขนเป็นทีเด็ดเช่นเคย ขณะที่แดนกลางนะครับมีลุ้นจะได้เห็นนะครับอันโตนินบรักนะครับมีลุ้นเป็นตัวจริงนะครับหลังจากนัดล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องถือว่าทำได้ดีลงมาแล้วมีประตูด้วย และเดี๋ยวเรามาดูราคาในค่ำคืนนี้กันสักหน่อยนะครับต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของโปรตุเกสเปิดมาเป็นต่อแรกอยู่ที่1ชูตัว และต่อ2นะครับอยู่ที่1-1.5 และราคาสูงแรกอยู่ที่ 2.5-3 ราคาสูง2นะครับอยู่ที่ 2.5 สำหรับมุมมองของจานะเกมนี้อยากให้ไปมองบนที่ 2.5-3 รับรองนะครับ2คู่นี้เจอกันมานะครับไม่มีต่ำกว่า3แน่นอน ก็จบไปแล้วครับสำหรับฟุตบอลยูโร 2 คู่ที่จานจัดมาให้นะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งลีกนะครับไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับสำหรับคู่แรกที่จานหยิบมานะครับจะเป็นทางด้านของเซนจานานะครับเจอกับฮัฟนาฟยอดู คู่นี้จะทำการแข่งขันเวลา 02:15 นาทีเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซนจานานะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่7นะครับมีทั้งหมด13แต้มแข่งไปทั้งหมด10นัดนะครับชนะไป4เสมอ1และแพ้ไปถึง5เกมและเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนของผู้มาเยือนกันบ้างทางด้านของฮัฟนาฟยอดูนะครับอยู่ในอันดับที่4มีทั้งหมด14แต้มนะครับแข่งไปทั้งหมด9นัดชนะมา4เสมอ2นะครับและก็แพ้ไป3เกมและเดี๋ยวเรามาดูผลงานหน้าบ้านกันบ้างของเจ้าบ้านนะครับอย่างเซนจานานะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาการเล่นในบ้านของตัวเองเก็บชัยมาได้4เกมเสมอไป1เกมและยังไม่แพ้ใครถือว่าสถิติค่อนข้างดีนะครับและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับเซนจานานะครับเล่นในบ้านเอาชนะ KE อาดูเยเลมี่มาครับที่5-0อย่างสวยงามและเดี๋ยวเรามาดูนะครับผลงานหลังบ้านกันบ้างทางผู้มาเยือนนะครับทางด้านของฮัฟนาฟยอดูนะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้2เกมเสมอไป1เกมและพ่ายแพ้ไป2เกมและเกมล่าสุดนะครับเล่นนอกบ้านเสมอกับวารูเลยาลิกมาครับที่2-2นะครับและเดี๋ยวเรามาดูผล head to head กันสักหน่อยทางด้านของทั้ง2ทีมในการเจอกันมา5ครั้งหลังสุดนะต้องบอกว่าทางเจ้าบ้านอย่างเซนจานานะครับทำได้ดีฝ่าเก็บชัยมาได้3เกมเสมอไป1เกมและพ่ายแพ้ไป1เกมและเกมล่าสุดนะครับเซนจานานะครับเล่นนอกบ้านเอาชนะฮาฟยาดูในบ้านมาได้ที่3-1สวยงามจริงๆและเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการ5เกมที่ผ่านมานะครับจบสูงไป2เกมจบต่ำไป2เกมแล้วก็จบเสมอ1เกมมุมมองของจานนั้นต้องบอกเลยว่าสำหรับ2คู่นี้นะคู่นี้นะจานยังชอบไปสูงสวยงามกว่าแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ความพร้อมก่อนเกมกันสักหน่อยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอย่างเซนจานานะครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรเลยโดยตัวหลักนะครับยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นนะครับเฮาส์คูบริงโยฮานกุสนาฟซันนะครับและโกอุนเมอร์นอกขวาสันนะครับและเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมก่อนเกมทางด้านของผู้มาเยือนกันบ้างนะครับทางรองของอาฟนายอดูนะครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาก็ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรต้องให้หนักใจเลยในเกมนี้นะครับโดยตัวหลักอย่างนะครับอุนฟูบิยอสันนะครับชุกลูอูฮอ แล้วก็วุสดีเมเยลิกนะครับยังพร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดิม แล้วเดี๋ยวเรามาดูราคากันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างเซนจานานะครับสำหรับค่ำคืนนี้เปิดมาเป็นต่อแรกอยู่ที่0-0.5 และต่อ 2 อยู่ที่ 0.5 ราคาสูงแรกนะครับเปิดมาที่3-3.5 ราคาสูง 2 อยู่ที่ 3 สำหรับมุมมองของจานะต้องบอกเลยว่าให้ไปมองล่างนะครับที่3-3.5 สำหรับ 2 ทีมนี้นะไม่น่าจะมีประตูเกิน 2 นะครับเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน 3 เกิน 3 นะครับเรายังมีกำไรนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ มุมมองของจานะให้ไปมองล่างนะครับผมที่3-3.5 รับรองกินเต็มกระบุง แล้วมาต่อกันที่คู่ที่ 4 สักหน่อยนะครับในศึกของไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับวารูเลยาวิกนะครับเจอกับไวกิงเกอร์เลยาวิกนะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันเวลา ตี 3:15 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างวารูเลยาวิกนะครับอยู่ในอันดับที่ 3 แข่งมาทั้งหมด 10 นัดชนะมา 6 เกมเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ตอนนี้มีทั้งหมด 21 คะแนน และผู้มาเยือนนะครับอย่างไวกิงเกอร์นะครับเลยาวิกนะครับอยู่ในอันดับที่1นะครับแข่งมาทั้งหมด 10 นัดชนะ 8 เสมอ 1 นะครับแล้วก็แพ้ไป 1 เกม ตอนนี้อยู่ในมีทั้งหมดนะครับ 25 คะแนน แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับผลงานการเล่นหน้าบ้านของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับทางด้านของวาลูเลยาวิดนะครับ 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาทำได้ดีมากๆเลยเก็บชัยมาได้ 3 เกม เสมอไป 2 เกม และยังไม่แพ้ใครเลย และเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับเจ้าบ้านอย่างวายูนะครับเรยาวิกนะครับเอาชนะเซนจานามาได้ที่ 5 ประตูต่อ 1 ต้องบอกเลยว่าสวยงามจริงๆ และเดี๋ยวเรามาดูนะครับผลงานการเล่นนอกบ้านทางด้านผู้มาเยือนกันบ้างทางด้านของไวกิงเกลอร์5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้ 3 เกมเสมอไป 1 เกม และพ่ายแพ้ไป 1 เกม และเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับไวกิงเกลอร์นะครับเล่นนอกบ้านเสมอกับเบรดาบริกมาที่1-1นะครับผมนะและเดี๋ยวเรามาดู head to head กันสักหน่อย head to head นะครับที่ผ่านมา 5 นัดต้องบอกว่าทางด้านของไวกิงเกอร์ทำได้ดีฝ่า เก็บชัยมาได้ 3 เกมนะครับและแพ้ให้กับเจ้าบ้านอย่างวาลูเลยาวิกเป็น 1 เกมนะครับแล้วก็เสมอมาอีก 1 เกม และเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับไวกิงเกอร์นะครับเล่นในบ้านเสมอกับวาลูเลยาวิกมาที่1-1นะครับและจบไปด้วยผลประกอบการ 5 เกมที่ผ่านมา จบสูงไปถึง 3 เกม แล้วก็จบต่ำไป 2 เกม มุมมองของจานะคู่นี้ไปสูงสวยงามแน่นอน มาดูความพร้อมก่อนเกมทางด้านของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับวาลูเลยาวิกนะครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่มีตัวเจ็บ ไม่มีตัวโดนติดโทษแบนนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรให้หนักใจนะครับและตัวหลักนะครับยังอยู่กันพร้อมหน้าเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทริกพีเตอร์เซนนะครับไทกิฟฮารัสสันนะครับและโจนาธานยอสสันและเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมก่อนเกมของผู้มาเยือนทางไวกิงเกอร์กันบ้างนะครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาก็ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นเดียวกันนะครับและตัวหลักนะครับอย่างนิโคลายอาร์เซนนะครับวิกโตอันเดรานะครับผมนะและเอลิสันอักนาซันนะครับยังพร้อมลงตะข่ายช่วยทีมเช่นเดิมและเดี๋ยวเรามาดูราคากันบ้างคืนนี้นะครับวาลูเลยาวิกนะครับเปิดมาที่ราคาแรกเสมอไหนเสมอกัน และราคา2นะครับเป็นทางด้านของไวกิงเกอร์นะครับผู้มาเยือนเป็นต่ออยู่ที่0-0.5 และราคาสูงแรกอยู่ที่ 3.5 ราคาสูง2นะครับอยู่ที่3-3.5 ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมั่นใจเหมือนผมนะครับไปน้ำล้นๆเลยครับที่ผู้มาเยือนอย่างไวกิงเกอร์นะครับที่0-0.5 รับรองเลยนะครับผู้มาเยือนนะครับจาก head to head ที่ดีกว่าเข้าวินกินเต็มแน่นอนจัดไป และคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปในศึกของบราซิลซีรีส์บีกันสักหน่อยนะครับทางด้านของโกรานี่เจอกับอีโทโน่นะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันเวลา 5:00 ตรงเดี๋ยวเรามาดูนะครับตารางคะแนนของทางเจ้าบ้านกันบ้างนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในอันดับที่20นะครับมีทั้งหมด4แต้มแข่งมาทั้งหมด10นัดชนะมา1เกมเสมอมา1เกมพ่ายแพ้ไปถึง8เกมและผู้มาเยือนนะครับอย่างอีโทโน่นะครับอยู่ในที่อันดับที่19โอ้โหถือว่าไม่ห่างกันเลยนะครับมีทั้งหมด6แต้มแข่งไปทั้งหมด10นัดเหมือนกันชนะมา2เกมเสมอมา0นะครับและแพ้ไปถึง8เกมและเดี๋ยวเรามาดูผลงานการเล่นหน้าบ้านของโกลานี่กันบ้างนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขานะครับเก็บชัยมาได้1เกมเสมอไป1เกมและแพ้ไป3เกมและเดี๋ยวเรามาดูนะครับผู้มาเยือนทางด้านของอีโทโน่กันบ้างนะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับในการเล่นนอกบ้านไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยและพ่ายแพ้ไปถึง5เกม นะเดี๋ยวเรามาดู head to head กันสักหน่อยนะครับ head to head ของทั้ง2ทีมในการเจอกันมา5ครั้งต้องบอกได้ว่านะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างกุลานี่นะครับทำได้ดีฝ่าเก็บชัยมาได้2เกมเสมอไป2เกมและพ่ายแพ้ไป1เกมและเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับเจ้าบ้านอย่างกุลานี่นะครับเล่นนอกบ้านเอาชนะผู้มาเยือนอย่างอิโทโน่ได้ที่3-0ต้องบอกเลยว่าสวยงาม และผลประกอบการนะครับ5เกมที่ผ่านมาจบสูงมา2เกมจบต่ำไป2เกมนะครับและจบเสมอไปอีก1เกมมุมมองของจานะคู่นี้นะอยากให้ไปมองต่ำรับรองสวยงามกว่าแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมก่อนเกมทางด้านของเจ้าบ้านกันสักหน่อยนะครับทางด้านของกูรานี่นะครับเกมนี้นะครับจะยังไม่สามารถใช้งานของเจฟฟอร์ซอนนะครับดักลาสบาเซลานะครับวินิซิอุสคลาวนะครับเปโกรานี่นะครับบูโน่เมนเดสและก็มาซิโอซินวาโหถือว่าแข้งเดี้ยงเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าจะได้นะครับทางด้านของเรโอซานนะครับพ้นโทษกลับมาแบบเป็นตัวหลักนะครับนอกนั้นพร้อมลงสนามนะครับพร้อมวางหน้าเป้าเป็นแอตตอนนะครับที่ยิงประตูได้ในนัดที่แล้วนะครับปักหลักเป็นหน้าเป้าโดยมีนะครับเจ้าวิกเตอร์และไคลโอดันเต้นะครับขึ้นเกมเสริมริมเส้นและคาดว่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 และเดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ความพร้อมก่อนเกมของทางด้านผู้มาเยือนทางบ้านกันบ้างครับทางด้านของอิโทโน่นะครับเหลือกลุ่มเจ็บตัวหลักหน้าเดิมนะครับอย่างไรเปกาดอนนะครับเนโตเบโลล่านะครับเซคาร์ลอสนะครับปาโรดิโอโกนะครับรวมถึงเซโซอันเดด้วยที่เดี้ยงจนโดนเปลี่ยนออกระหว่างแมตช์ที่ผ่านมานะครับนอกนั้นนะครับก็ยังยึดตัวหลักนะครับจากเกมดังกล่าวที่ผ่านมาเกมนี้นะครับจะนำทัพโดยนะครับ ทอนนี่แอนเดอร์เซนนะครับประจำเป็นหน้าเป้าขณะที่ยานโลลิมยืนกลางลุกตามระบบ 4-2-3-1 สำหรับ2ทีมนะตัวเจ็บค่อนข้างเยอะพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูนะครับตารางราคากันสักหน่อยนะทางด้านค่ำคืนนี้นะครับต้องบอกมาว่าทางเจ้าบ้านอย่างโกลานี่นะครับเปิดมาเป็นต่อแรกอยู่ที่ 0.5-1 และต่อ2นะครับอยู่ที่ 0.5 ราคาสูงแรกนะครับอยู่ที่ 2 ราคาสูง2นะครับอยู่ที่2-2.5 สำหรับมุมมองของจานคู่นี้นะฟันธงไปผู้มาเยือนอย่างอิโทโน่ได้เลยต้องบอกว่า ค่ำคืนนี้เจ้าบ้านนะครับต่อแพงไปนิดหนึ่งสำหรับวันนี้นะผมขออนุญาตเทใจไปฝั่งพระรองรับรองนะครับพระรองกินเต็มอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับ5คู่ที่จานจัดมาให้สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันสักหน่อยนะครับสำหรับฟุตบอลคู่แรกนะครับตุรกีเจอกับจอร์เจียนะครับคู่นี้จานขออนุญาตเก็บทัศนคติดีๆไว้ให้พี่ๆในครอบครัวของเราและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจตามกันมาในครอบครัวได้เลยและคู่ที่2นะครับโปรตุเกสเจอกับเช็คคู่นี้ครับจานให้ไปที่สูง 2.5-3 รับรองคู่นี้มีไม่ต่ำกว่า3เม็ดแน่นอนฟันธงนะครับผมนะและคู่ที่3นะครับเซนต์เจอนาร์ดนะครับเจอกันทางด้านฮาฟนาฟยอดูคู่นี้จานขออนุญาตให้ไปที่ต่ำ 3-3.5 คู่นี้นะสถิติที่ผ่านมาจานว่าน่าจะไม่เกินนะ2ประตูอย่างแน่นอนและคู่ที่4นะครับวารูนะครับเลยาวิกเจอกับไวกิงเกอร์คู่นี้นะให้ไปเสมอไหนเสมอกันที่ผู้มาเยือนอย่างไวกิงเกอร์รับรอง Head to Head ที่ผ่านมาทำได้ดีกว่าคู่นี้เข้าวินฟันธงได้เลยและคู่สุดท้ายนะครับโกลานี่เจอกับอีโทโน่นะครับคู่นี้นะให้ไปลองผู้มาเยือนอย่างอีโทโน่นะครับที่ 0.5-1 จานมองว่าเจ้าบ้านอย่างโกลานี่ต่อแพงไปนิดนึงนะครับสำหรับ5คู่ที่จานจัดมาให้นะครับฟันธงได้เลยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าครอบครัวของจานนะง่ายๆเลยเพียงพิมพ์แอดนำหน้าแล้วตามมาด้วย CSS 999 หรือจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยและเรามาเป็นครอบครัวด้วยกันสำหรับวันนี้รวยๆเฮงๆนะทุกท่านนะสำหรับวันนี้จานแชมป์ขออนุญาตลาพี่ๆ FC ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ